ชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ลำไย ต้นมะม่วง ทุเรียน หมอนทอง นี่ก็มะนาว ปลูกเองค่ะ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ ก็ต้องไปซื้อเขานะคะ เขาปลูกเองกินเองเลย อันนี้ก็บักทุเรียน เอามาปลูกใหม่ โพดน้ำกำลังรักษารากอยู่ จ้ะ ใบก็เหลืองแล้วล่ะ รอเขาถอดยอดใหม่ออกมา นี่ก็ชะอมนะคะ เอามาปลูกเพื่อจะใส่กิน ต้นฝรั่งกิมจู ทางนี้ก็จะเป็นเงาะ เงาะโรงเรียนนะคะ โพดน้ำ กำลังทำการแก้ไขอยู่ นี่ก็เงาะคือกัน ปลูกเงาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกผัก กะเพรา ผักอีตู หรือว่าผักแมงลัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจู กับบักถั่ว ปลูกนำร่อง ปีหน้าจั่งจะปลูกหลาย ปีนี้ปลูกนำร่อง อันทางนี้ก็เป็นบักทุเรียน ตัวนี้ก็ปรับสภาพอยู่ โพดน้ำคือกัน ใบฝรั่งโพดน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้อยหน่า ข้างหลังน้อยหน่าก็จะเป็นผักขา ฝรั่ง จ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นมะม่วง โชคอนันต์ แค่ กะมะม่วงพระราชา ชะอม มีต้นขนุนนะคะ จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ค่ะ แจ๋วแหววแฟมิลี่นะคะ